ครับ สวัสดีครับ ใน playlist นี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของ interface นะครับ Interface ก็ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของ interface นะฮะเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะครับ เรื่องของ data type นะครับ ในภาษา Java นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใน Java นะครับ เรื่องของชนิดข้อมูลเนี่ยก็มีอยู่ 2 ประเภทนะครับ หลักๆก็คือประเภท primitive นะครับ primitive data type นะครับ อันนี้ก็คือพวกที่เราง่ายๆที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ int นะครับ double นะครับ แล้วก็ char อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีอยู่แค่ 8 ชนิดนะครับ อันนี้คือเป็น primitive data type นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็น reference type นะครับ ในวิดีโอคลิปเรื่องของ class นะฮะเราก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า reference คืออะไรนะ reference ก็คือเป็นรีโมทอันหนึ่งนะครับ ที่ใช้อ้างถึงตัว object ได้นะครับ ก็เป็นตัวแปรประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับ ที่อ้างถึง object ได้ ใน reference type นะครับ ก็จะมีอยู่แบ่งได้หลายตัวนะครับ ดังนี้นะ แบบแรกก็คือเป็น class นะครับ แล้วก็ enum นะครับ แล้วก็ class enum แล้วก็ interface นะครับ จริงๆ แล้วพวก array นี่ก็เป็น reference type นะครับ ถ้าเราประกาศพวก array ของ integer array ของอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ได้เป็น reference type เหมือนกันนะครับ ซึ่งใน playlist นี้นะครับ ก็จะพูดถึงว่า interface เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็นะครับอธิบายเรื่อง interface นิดนึงนะครับ interface เนี่ยนะครับ ผมมองว่าเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มของ class นะครับ เช่นบอกว่า interface อันนึงนะครับ interface อันนึง ผมมี interface ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า product นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ class ที่เป็นสินค้านะครับ เช่นบอกว่าเรามีไม้จิ้มฟันนะครับเป็นสินค้านะฮะก็เป็น toothpick นะครับ แล้วก็พวกเรือรบนะครับ พวกเรือนะครับ ก็เป็นสินค้าเหมือนกันก็บอกว่าเป็น toothpick นะฮะและอื่นๆนะฮะที่เป็น product ที่เราเอามาขายของในร้านได้นะครับ อันนี้ใน toothpick ก็จะมี object อยู่ไหมครับอยู่ของมันอยู่เช่นบอกไม้จิ้มฟันอันนี้เป็น object อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีก object หนึ่งไม้จิ้มฟันอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือข้างในเป็น class นะครับ ตัว toothpick ก็เป็น class แล้วก็ chip ก็เป็น class นะครับเห็นนิดหนึ่งนะฮะเห็นชัดๆว่าอันนี้เป็น class นะครับ อันนี้ก็เป็น class ด้วยนะครับ ส่วน product ตัวนี้เป็น interface นะครับ ก็มองว่า เป็นกลุ่มนะกลุ่มของ class นะครับบอกว่า interface นี้ก็มีนะฮะ class toothpick เนี่ยอยู่ใน interface นี้ แล้วก็ class ship ก็อยู่ใน interface นี้นะครับ ก็เนี่ยมี object ของมันอยู่ข้างในนะครับ มีเรืออยู่ข้างในเป็น object ข้างในนะครับนี้เป็นต้น นะครับ ซึ่งการประกาศ interface ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเราเขียนเป็นโค้ดนะครับ ก็เขียนได้ประมาณนี้ครับ บอกว่า ในไฟล์ .java นะฮะเราก็เขียนโค้ดอันนี้เข้าไป บอกว่า ต้องการสร้าง interface ตัวหนึ่งขึ้นมานะ ชื่อว่า product นะครับ เราก็เขียนไปนะ interface product นะครับ ใน interface ตรงนี้นะครับ จะอธิบายนะครับว่า Object ต่างๆเนี่ยในเซตนี้เซตใหญ่ๆตรงนี้นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในที่นี้บอกว่าสินค้าถูกไหมสินค้าก็ต้องสามารถที่จะ ดูราคาได้ตรวจสอบราคาได้ครับยิงบาร์โค้ดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าเราแปะบาร์โค้ดเข้าไปตรงนี้นะครับ ที่ตัว product นะครับแล้วก็จะสามารถตรวจสอบราคาได้อันนี้บาร์โค้ดนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ก็มี method อันหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า int นะครับ get price ก็คือว่า ทุกๆอันนะฮะทุกๆ object ที่อยู่ใน interface นี้นะครับ สามารถที่จะตรวจสอบราคาได้นะครับคุณสามารถยิงบาร์โค้ดที่ไม้จิ้มฟันได้ ยิงบาร์โค้ดที่เรือได้นะครับ ก็มี method ชื่อว่า get price สังเกตว่าอันนี้ก็คือประกาศแค่ชื่อ method นะแล้วก็จบด้วยเครื่องหมาย semicolon